รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณซันประชากรขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปเก็บองุ่นสดๆและพาไปเที่ยวที่โรงบ่มไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างรู้แต่ว่าวันนี้นะครับคุณซันมี voucher มาฝากด้วยสำหรับวันวาเลนไทน์นี้ทั้งหมดนี้จะอยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
<laughs> ฝั่งนู้นย่ำอะไรฮะ ย่ำองุ่นโอเคโอเค
ชิมได้นะคะ
จริงเหรอฮะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ป้อนไหม
จะได้รู้ว่ามันแบบต่างกันยังไง
จริงปะเนี่ย
อาใช่
น้ำองุ่นนะครับเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับ
เลยตรงนี้
ผมไม่เคยทานเมี่ยงใบองุ่นเลยนะเชฟต้องเป็นใบที่ไม่มีขนเท่านั้นถึงจะทานได้
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ข้อมูลแม่น
อา ดึงขึ้นมาอย่างงี้ ฟลึบ
โอ้ยหลุดเลย
นี่ไม่มีเนื้อติดเลยนะ
โอ้โหหลุดเลยงั้นผมฉีกอย่างนี้ได้
อา
สดชื่น
อา
อร่อยกลมกล่อมในคำเดียว
นั่นแหละ คือ signature ไทย
ว้าวมาก
True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
สวัสดีครับแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันนะครับหลังจากห่างหายไปสักพักผมกลับมาทำหน้าที่แล้วครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะฮะอยู่ที่ pb valley นะครับ มาเทปแรกก็จัดไร่องุ่นให้เลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรบ้างและไร่องุ่นเขาทำอะไรกันบ้างตามผมไปเลย คุณผู้ชมครับผมอยู่กับพี่น้ำตาลฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำตาลแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ชื่อน้ำตาลทรายนะคะ เป็นไกด์นะคะของ พี บี Valley ค่ะ
ครับ พี บี Valley นี่คือเปิดมานานหรือยังฮะ
อ่า เปิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ประมาณ สามสิบสอง ปีแล้ว
อุ้ยปีเกิดเลยอะ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
แล้วที่นี่มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ สองพัน ไร่ค่ะ
โห สองพันไร่
ใช่
แล้วที่นี่คือเป็นไร่องุ่นแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างอะฮะ
อ่า หลักๆสำหรับกิจกรรมที่ พี บี Valley นะคะ จะเป็นกิจกรรมทัวร์ชมไร่ค่ะ
ทัวร์ชมไร่อันแรกเลยที่ทุกคนมาก็จะได้ทัวร์ชมไร่ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหม
ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
โอเคด้านนี้เลยครับ เลยครับ พี่น้ำตาลครับที่นี่มีมาตรการโควิดยังไงบ้างฮะ
มาอันดับแรกเราก็จะวัดอุณหภูมิก่อนนะคะแล้วก็เช็คไทยชนะหรือว่าลงชื่อนะคะ
ฮะ อ่าเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นี้แหละวัดอุณหภูมิ
อ่าแล้ว ใช่แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนั่นเอง
ที่นี่ก็มีเจลแอลกอฮอล์อยู่แทบทุกที่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเค
มีทุกจุดเลย
อันนี้คือเราจะไปไร่อะไรก่อนอะองุ่นอะไรอะครับ
อ่า สำหรับกิจกรรมทัวร์ชมไร่เนี่ย เราจะไปที่ไร่องุ่นก่อนนะคะแล้วก็จะไปที่โรงงานผลิตไวน์นะคะ
ครับผม
เขาใหญ่ winery แล้วก็ชิมผลิตภัณฑ์กันค่ะ
ซึ่งไร่องุ่นนี่คือก็สามารถคนก็สามารถเข้ามาแล้วก็ไปเด็ดทานจากต้นได้เลยด้วย
อ่า สำหรับการตัดองุ่นเนี่ย เราต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมเสริมที่เราจัดขึ้นมานะคะ หรือเรียกว่า seasonal fruit picking เป็นการตัดผลไม้ตามฤดูกาลค่ะใช่
ครับผม ครับผม อืม
ซึ่งตอนนี้เราจะมีกิจกรรมตัดองุ่นเข้ามาเสริมเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ มีค่าใช้จ่ายท่านละ สองร้อย บาทนะคะ
อ่าแล้วถ้าเอากลับบ้านนะครับ
ครึ่งกิโลค่ะต่อท่าน องุ่นทางด้านขวามือของคุณซันเนี่ยจะเป็นองุ่นสำหรับทำไวน์นะคะ
ครับ อืม
ใช่ ซึ่งจะปลูกเป็นแนวตั้งกลางแจ้งโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อรับแสงแดดแล้วก็ลมได้เต็มที่นะคะ ไม่อับชื้น
อืม
เราเก็บเกี่ยวปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือเดือนนี้เลย
โอ้โห
เริ่มตั้งแต่ อ่า ต้นเดือนจนถึงต้นเดือนมีนาคม
โหเดือนละหนึ่งครั้งเหรอพี่
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้งโอ้โห
ใช่
นานเหมือนกันเนาะกว่าจะได้กิน
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการทำไวน์นี่
เดี๋ยวจะได้ไปชมกันในสถานีถัดไปนั่นเอง
อ่าผมเห็นต่างประเทศเขามีการแบบว่าเอามาอยู่ในเอามาอยู่ใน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 หม้อหรืออะไรแล้วก็แบบมีการเหยียบนี่คือมีไหมฮะ
อ่าเขาเรียกว่าถังแบเรลหรือว่าถังโอ๊กมันเป็น
ครับ
เอ่อ กิจกรรมหรือว่าขั้นตอนการทำไวน์แบบหนึ่งใน
อืม
แบบโบราณนั่นเอง
ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้ทำด้วย
แน่นอนค่ะ
โอ้โห
ใช่
เป็นเกียรติเป็นศรีมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่องุ่นแล้วกัน
<laughs> ไปเลยค่ะ
ถึงแล้วครับพี่น้ำตาลนี่คือจุดที่เราจะเก็บองุ่นไปแล้วก็ กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะจะจะเป็นองุ่นสายพันธุ์ทานสดเท่านั้นไม่นำมาทำไวน์นะคะ
ครับ แล้วดูยังไงว่าเขาสุกแล้วพร้อมที่จะเด็ดแล้วอะฮะ
อ่าจะดูจากสีนะคะองุ่นเริ่มแรกออกมาจะเป็นสีเขียวก่อน
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมสีเขียวๆครับ
อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีม่วงเข้มนะคะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ
ม่วงเข้มคือเก็บเกี่ยวได้เลย
ใช่
โอเค
รสชาติจะหวาน
งั้นเราลองเด็ดอันไหนดีฮะพี่น้ำตาล แนะนำหน่อยว่าต้องเด็ดยังไง
อ่าจับตรงขั้วเอาจับแบบนี้เลยแล้วก็ตัดตรงก้านตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคมาผมลอง นี่ฮะอันนี้นะครับ
ใช่
นี่ผมตัดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โบ๊ะนี่ไงโอ้โหและก้านเขายังเขียวๆอยู่ก็คือปกติใช่ไหมฮะ
ลูกเต็งๆปกติค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีมันเริ่มที่จะเป็นสีน้ำตาลละก็แสดงว่ามันเก็บเกี่ยวได้แล้ว
อ่า แล้วถ้าสมมุติเราปล่อยให้มันเป็นสีน้ำตาลนี่คือ
มันจะแห้งมันจะเริ่มเหี่ยวพวกนี้เราจะเอาไปทำเป็นลูกเกด
อืมแล้วเมื่อกี้เห็นคุยกันว่ามีมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับที่นี่มีอะไรบ้างนะฮะ
ใช่ อ่าองุ่นเนี่ยที่ปลูกที่เนี่ยจะมีหลายสายพันธุ์เลยแต่หลักๆเลยจะมีเจ็ดสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์สำหรับทานสดก็คือมารูซีเลตหรือว่า
เจ็ดสายพันธุ์
Black Opal
ครับผม
เป็นสายพันธุ์นำเข้าจากออสเตรเลีย
ฮะ
พวกนี้ไร้เมล็ดค่ะรสชาติหวานกรอบนะคะ
ครับผม
ส่วนอีกหกสายพันธุ์เป็นองุ่นทำไวน์ สี่สายพันธุ์สำหรับทำไวน์แดงจะมีคาบาเน่ซาวิอง
อืม
ชิราสนะคะเทมพานิโลแล้วก็ดอนเฟเดอร์
ครับผม
สองสายพันธุ์สำหรับทำไวน์ขาวจะมีชานิมบลองแล้วก็โครัมบาตค่ะ
โอ้โหเป๊ะมากๆและอันนี้คือย้ำอีกทีว่าถ้าคนที่มาเนี่ยแพ็กเกจประมาณราคาเท่าไหร่ต่อท่านฮะ
หลักๆแล้วเนี่ยกิจกรรม Winery Tour นะคะจะเป็นกิจกรรมที่เข้าไร่องุ่นเข้าโรงงานผลิตไวน์แล้วก็ชิมผลิตภัณฑ์
ครับ
ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายท่านละสามร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
สำหรับการตัดองุ่นนะคะจะเป็น seasonal picking นะคะเป็น กิจกรรมพิเศษที่เราจัดขึ้นนะคะตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาทางแฟนเพจ Facebook pb valley ได้เลย
อืมก็คือ
ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเรามีองุ่นพร้อมตัดหรือเปล่า
เอากลับบ้านได้ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ต่อคน
สองร้อยบาท
ต่อคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะนำไปล้างก่อนแล้วก็นำมาชิมนี่เรามีที่ล้างสำเร็จแล้ว
ใช่ เรียบร้อย
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปชิมกันสดๆ
น่าเสียงกรอบมากเลย
อืม อืม องุ่นที่นี่อร่อยมันกรอบมากเลย
รสชาติหวานกรอบนะคะด้วยดินที่สมบูรณ์และอากาศที่เหมาะสมนะคะก็จะได้รสชาติที่
อืม
perfect ที่สุดเลย
โอ้โห perfect ที่สุด
<laughs>
ถ้าทางอนาคตดี เมื่อกี้น้องน้ำตาลพาพี่ไปดูองุ่นที่สามารถทานได้แล้ว อันนี้เป็นองุ่นสำหรับทำเป็นทำเป็นไวน์แล้วก็เป็นน้ำองุ่นด้วย
ทำไวน์ ใช่
เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
ชิราหรือว่าชิราสค่ะจากฝรั่งเศสนะคะ
อ่า ซึ่งจะมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็นำไปเหยียบด้วย
อันนั้นจะเป็น traditional ดั้งเดิมแบบโบราณการย่ำองุ่นนั่นเองค่ะ
ครับ อ่าย่ำองุ่น อ่าให้พี่ตัดอะไรดี
อ่าแต่อันนี้
นี่ไหมโอ้สวยๆเลย
อ่าสวยๆเลย
นี่แน่นๆเลยฮะ เออขั้วมันอยู่ตรงไหนครับน้องน้ำตาลฮะ
นี่ค่ะใช่
นี่ใช่ไหม อ๋อ แต่ขั้วเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ
คือพร้อมเก็บเลย
พร้อมเก็บเลยก็สามารถเอาไปทำไวน์
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค นี่ฮะตัดเลยฮะ เฮ้ย นี่ เรียบร้อย
ชิมได้นะคะ
จริงเหรอฮะ
ใช่
ไอ้เดี๋ยวพี่ป้อนไหม
จะได้รู้ว่ามันแบบต่างกันยังไง
จริงปะเนี่ย
อ่าใช่
กินได้จริงเหรอ
กินได้
แน่ใจ
แน่ใจ
พี่กินหนูกิน
ได้
โอเค
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จะมีเมล็ดนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้รสชาติจะหวานจัด
หวานจัดเลย
แล้วก็ตัวเนี้ยจะเปลือกหนาอ่ะลองชิมดู
อ่ะ อย่าคายนะ
อ่ะ
อืม
มันจะมีความฝาดเข้ามาด้วยเพราะว่าเปลือกมันหนา
อืม
มีเม็ด
ก็อร่อยนะ ถ้าไปแช่เย็นก็อร่อยอ่ะ แต่ฝาดปลายเพราะเปลือกเขาหนา น้องน้ำตาลบอก อืม โอเค ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรฮะ
ไปย่ำองุ่นกันค่ะ
โอเค ไปย่ำองุ่นกันครับ
ไปค่ะ
ผมอยู่ในถังนะครับผู้ชมฮะ ข้างล่างองุ่นเต็มเลย เรียกว่าเทศกาลอะไรนะน้องน้ำตาล
เป็นเทศกาล Harvest Festival ค่ะก็คือการย่ำองุ่นนั่นเองนะคะ
ครับ จะมีในช่วงเดือนไหนฮะ
เอ่อเราจะจัดช่วงปลายมกราต้นต้นเดือนกุมภา
ซึ่งจริงๆมีทุกปีแหละ
มีทุกปีปีละครั้ง
แต่ตอนนี้เป็นโควิดนะฮะ มาตรการ
ใช่ก็ต้องพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนิดนึง
พักก่อน ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ต้องเว้นระยะห่างหน่อย โอเค แล้ววิธีการย่ำย่ำยังไงบ้างฮะ
ก็ใช้เท้าย่ำได้เลยค่ะย่ำให้ได้น้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ
เราต้องจับขอบนี่ไหมเนาะเพราะมีมีค่อนข้างลื่นนิดนึงเนาะใช่ไหม
ลื่นลื่น
สุดยอด
<laughs> ฝั่งนู้นย่ำอะไรฮะย่ำองุ่นโอเคโอเค
โห แล้วย่ำย่ำนานไหมกว่ามันจะละเอียด
ก็ให้ได้น้ำเยอะที่สุดนะคะเพราะว่าการย่ำองุ่นคือเป็นกรรมวิธีหนึ่งในแบบโบราณที่ให้ได้น้ำองุ่นออกมานั่นเอง
อ่า ครับ
นะคะ
ก็คือต้องไม่ให้เห็นเม็ดเลยอ่ะ
เม็ดมันเยอะใช่
ไม่หมายถึงว่าเม็ดองุ่นอ่ะต้องให้มันแบบแหลกไปเลยแล้วก็มีน้ำออกมา
ใช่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 
อ๋อแล้วพอย่ำเสร็จเอาไปทำอะไรต่อน้องน้ำตาล
ก็ไปเข้าสู่กระบวนการทำไวน์ต่อได้เลย
อ่า โอ้โหสนุกมากฮะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เนาะหาทำที่อื่นไม่ได้
ใช่
ลื่นอ่ะ
ซันไปชิมองุ่นที่อันนี้ไหม
ย่ำแล้วไหมคะ
ฮะ
พี่กินผมก็กินอะไรกินก่อนเดี๋ยวผมกิน พี่พี่กินผมกิน ครับผม
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
มาถึงแล้วครับโรงบ่มไวน์
เป็นโรงบ่มไวน์แห่งแรกของเขาใหญ่
โห
แห่งที่สองของประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าผมพาคุณผู้ชมมาดูความภูมิใจของคนไทยแล้วกันที่สามารถผลิตไวน์และเป็นโรงงานใหญ่ขนาดนี้นะฮะน้องน้ำตาลพาชมเลยว่าอะไรคือตรงไหนบ้าง
ใช่ ได้ค่ะ เราเก็บเกี่ยวปีละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับองุ่นทำไวน์เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่งมาที่ห้องนี้ก่อนเป็นระดับแรก
ครับ
แล้วก็จะมีการตีคัดแยกก้านค่ะ
อันนี้คือคัดแยกก้าน
ใช่ ตีคัดแยกก้านออก
กับลูกออกจากกัน
ใช่นะคะ
โอเคครับ
คัดแยกเปลือกแล้วก็เมล็ดออกจากนั้นส่งไปที่กระบวนการหมักไวน์ เมื่อเราเสร็จกระบวนการฝั่งด้านนอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไวน์ไปกระบวนการหมักนะคะ ซึ่งกระบวนการหมักเราจะเติมยีสต์เข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเปลี่ยนความหวานหรือน้ำตาลที่เหลือทั้งหมดให้เป็นแอลกอฮอล์
อืม ครับโห เรียกได้ว่าเข้าห้องนี้มานะทีมงานผม่นี่แบบถึงถึงขั้นขออยู่ในนี้เลยกลิ่นหอมมากฮะทำไมเป็นถังไม่เหมือนกันนะครับ
ใช เมื่อหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะส่งมาที่ห้องนี้ก่อนนะคะก็คือกระบวนการบ่มนั่นเอง
ครับ บ่ม
ใช่ การบ่มของเราจะแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆด้วยกัน สองประเภทในห้องนี้ค่ะก็จะมีบ่มในถังสแตนเลสสตีลที่นำเข้าจากเยอรมนีนะคะและถังไม้โอ๊กใหญ่ที่นำเข้าจากอิตาลีนะคะ
อืม อ่า
แตกต่างกันในส่วนเรื่องสีกลิ่นแล้วก็รสชาติ
อ๋อ
ไวน์ที่บ่มในถังสแตนเลสสตีลไวน์จะยังคงความเป็นผลไม้อยู่ส่วนไวน์ที่บ่มในถังไม้โอ๊กเนี่ยจะมีกลิ่นของเนื้อไม้นะคะเข้ามาผสมผสานอยู่ด้วยออกแนวคลาสสิกสไตล์ค่ะ
เวลาในการบ่มนี่เท่ากันไหมครับในสองถังนี้
ไวน์แดงสองปีไวน์ขาวหนึ่งปีนะคะซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีทั้งไวน์ขาวแล้วก็ไวน์แดง
โอ้โห อือหือ
จะเป็นการบ่มไวน์เกรดพรีเมียมค่ะ
ครับผม
ใช่ จะบ่มในถังไม้โอ๊กเล็กที่นำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกา
โหก็คือไวน์แดงไวน์ขาวก็คือใส่ถังนี้แหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
วางแยกกันไหมหรือ
แยกกันนะคะเราจะมี record อยู่แล้วจะมี winemaker เป็นคนควบคุมนะคะ
อืม winemaker คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวน์นั่นเองโอเค
ใช่ ใช่
พี่น้ำตาลที่นี่คืออะไรครับ
จะเป็นสถานีชิมผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ
อ๋อ เหมือนที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ถ้าใครไม่ทานไวน์ต้องทานยังไง ก็คือทานน้ำองุ่น
น้ำองุ่นนะคะ
น้ำองุ่นจากองุ่นที่ไปทำไวน์
ถูกต้อง
เป็นสายพันธุ์ไหนฮะ
ชิรัสค่ะ
อ๋อเป็นสายพันธุ์เดียวป่ะที่จะมาทำน้ำองุ่นได้
ใช่ ถูกต้อง
โอเค งั้นชิมยังไงดี
โอเค จะมีสองแบบแล้วแต่คนชอบด้วย
ครับ
จะมีแบบดื่มเพียวๆเลยแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ขอสองแบบเลย
อ่าได้เลย
นะฮะไม่ต้องเยอะนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมชิมชิม อร่อยอ่ะ น้ำองุ่นนะครับเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครที่มาที่นี่เนี่ยเขาขอมาแวะชิมได้ไหม
ได้ค่ะ เรามีให้ test ด้วยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
อืม อร่อยนะ ถ้าผมเองนะ ผมชอบทานแบบใส่น้ำแข็งมันสดชื่นดี อร่อย สุดๆคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้ทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วนะครับ
ทั้งย่ำองุ่นทั้งเก็บองุ่นที่ทานได้เลยทั้งไปดูองุ่นที่สามารถทำไวน์ได้นะครับแล้วก็ทำน้ำองุ่นได้ด้วย
ตอนนี้หิวข้าวแล้ว แล้วก็มาเจอกับเชฟปิ๊กนะครับ
อ่า
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับเชฟปิ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณซัน สวัสดีครับเชฟปิ๊กครับ เป็น Corporate Chef ของที่ pb valley นะครับ ร้านอาหาร Great Hornbill นะครับ
อ่า ร้านอาหารนี่เลย นี่ที่นี่คืออาหารประเภทไหนฮะ
อ่าจริงๆของเราเนี่ยเรามีคอนเซปต์ว่าเราจะเรียกว่า Winery Cuisine นะครับ Winery Cuisine เนี่ยคืออาหารที่เราจะใช้ไวน์ของเราและส่วนผสมการทำไวน์ต่างๆ
คือ
เอามาทำเป็นอาหารของเรา
โอ้
อ่าใช่ไหมเพราะนั้นคนก็ต้องนึกถึงว่าองุ่นไวน์ blah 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 อะไรก็ได้
เหมือนได้ทำเหมือนได้มาทานอาหารและได้ทานไวน์ไปด้วย
ถูกต้อง
ฟิวชั่นกัน ได้ยินขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่ห้องอาหารเลยฮะ
ได้เลยเดี๋ยวเราเชิญได้เลยครับเชิญเลยครับ
ตามมาเลยครับ เชฟปิ๊กฮะ เห็นว่าเป็นแบบว่าเมนูที่เพิ่งคิดสดใหม่สำหรับธีมคู่รักเลย
ใช่ จังหวะดีมากที่คุณซันมาตอนช่วงนี้พอดี เราจะใกล้ช่วงวาเลนไทน์พอดีนะครับ
อ่าครับผม
อ่าเราก็เลยทำเป็นเมนูเซตเป็นวาเลนไทน์ขึ้นมานะครับก็
อืมสำหรับคู่รัก
สำหรับคู่รักใช
ครับผ่ม
ก็เรามาเริ่มที่จานแรกตัว appetizer จานนี้นะครับ
ครับผม
ชื่อเมนูว่า Spicy Cupid ตั้งชื่อให้มันดูหวานแหววอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ครับผม
ซึ่งไม่ค่อยเข้าหน้าผมเท่าไหร่หรอก
<laughs>
นะครับ จะเป็นตัว Smoke Salmon นะครับเสิร์ฟคู่กับตัว
อ่า
Tomato Salsa ความ spicy นิดนึงจัดจ้านร้อนแรงความรักอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืมครับ อร่อยมาก
พอกิน appetizer เรียกน้ำย่อยกันละ ตัวนี้ชื่อ Love at First Sight นะ
นี่
รักแรกพบ
รักแรกพบไปอีก
รักแรกพบ จะเป็นตัวเส้นดำที่เอาไปผัดกับตัว pink sauce ของเรา pink sauce คือเป็น base มาจากตัวซอสมะเขือเทศผสมกับครีม ซึ่งตัวซอสมะเขือเทศตัวเนี้ยมันเป็นซอส
อืม
signature คือมันมีส่วนผสมขององุ่นเข้าไปด้วย
อืมมีเผ็ดนิดเดียว
อ่า
กุ้งนี่ก็ทำออกมาได้สุกพอดีมากเลยนะฮะเด้งๆกำลังอร่อยเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ถัดมาจะเป็นตัวอาหารจานหลักแล้วแต่เรามีให้เลือกสองจาน
ครับผม
ถ้าไม่ทานเนื้อ
ฮะ
ก็จะเป็นทานเป็นตัวแซลมอน แต่ตัวนี้เป็นคนที่ทานเนื้อ
อ่า
ชื่อของเขาอาจจะดูไอ้นี่นิดนึง ตัวนี้ชื่อ
เป็นไงฮะ
French Kiss นะครับ
นี่
อ่าทำไม French Kiss เพราะว่าเราเสิร์ฟด้วยลิ้นวัว อ่า
อืม
French Kiss เป็นอะไรคุณก็ไป search หาเองว่าแปลว่าอะไร
ครับผม
French Kiss เราก็เลยเสิร์ฟลิ้นวัว อ่า ลิ้นวัวของเราเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าเราอ่ะเอาไปตุ๋นกับซอสไวน์แดงของเรา ถ้านับชั่วโมงนี่ผมว่าเกินหกชั่วโมงแน่นอนอ่ะ
โอ้
ตุ๋นแบบไฟอ่อนมาก
แล้วลิ้นเนี่ยถ้าไม่มีฝีมือนะเหนียวนะบอกเลยอันนี้คือแบบละลายเลยอร่อย
ถูก ถัดมาสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเราก็จะเสิร์ฟเป็นตัวแซลมอนตัวนี้ชื่อ
อ่าแซลมอน
Sacrifice ความเสียสละที่ว่าแซลมอนของเราเนี่ยเราเลือกตัวแซลมอนเทราที่เป็นแซลมอนสายพันธุ์มาจากทะเลทัสเมเนียน
<laughs> อืม โอ้โห
มันเป็นแหล่งที่น้ำเขาค่อนข้างจะบริสุทธิ์ที่สุด
อืมอร่อยนะครับแซลมอนข้างนอกจะกรอบนอกนุ่มในข้างในจะมีความจุยซี่อยู่อร่อยมาก
นะครับ ใช่ แล้วแซลมอนของเราเนี่ยเราจะเสิร์ฟแบบ medium เราจะไม่เสิร์ฟแบบสุกมาก เพราะว่าถ้าสุกมากเนี่ยมันจะกระด้างนิดนึง
มันจะกระด้างมันจะทานแล้วมันจะแบบติดคอนิดหน่อย
ใช่ ให้มันมี juice ข้างในนิดนึงนะครับ
ครับผมของหวานครับเชฟครับ
ครับผมตัวนี้ชื่อ Heart นะครับ
heart เลยรูปหัวใจเลย
หัวใจเลย แน่นอนมันเป็นตัว butter cake เสิร์ฟคู่กับตัวซอสเบอร์รี่นะครับ
โอ้ โหหอมมากเลยครับหอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งทานกับสตรอเบอรี่กับซอสด้วยมันยิ่งทำให้สดชื่นขึ้นกลมกล่อมเลยฮะและนี่คือทั้งหมดของในธีมวาเลนไทน์
ใช่ครับ
และต่อไปจะเป็นอาหารของที่นี่
อ่า
ว่า signature มีอะไรบ้าง
ถูกต้อง
เชิญเลยครับเมนูแรกเลยครับเชฟ
นี่ใครมายังไงก็ต้องสั่งตัวเมี่ยงใบองุ่น
เมี่ยงใบองุ่น
อ่าปกติคุณกินเมี่ยงคุณก็จะเจออะไรนะ ใบ
ใบชะพูป่ะฮะ
ชะพลูใบอะไรกันแล้วแต่อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็คือใบที่ผมไปเก็บผลกับน้องเอ่อน้องน้องน้ำตาลมา
ไม่องุ่นเลย ใช่แล้ว
แต่เห็นเขาบอกว่าต้องเป็นใบที่ไม่มีขนเท่านั้นถึงจะทานได้
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ข้อมูลแม่น
อ่านี่เราห่อมาให้เสร็จแล้ว
นี่ห่อให้เสร็จแล้วข้างในนี้มีอะไรบ้างครับเชฟ
อ่ะก็แน่นอนก็จะมีเครื่องเมี่ยงทั่วไปนะครับ แต่ที่สำคัญคือตัวเนี้ยตัวเครื่องไส้มันเนี่ย
อืม
อุ้ยอันนี้เป็นสูตรมาจากคุณย่าคุณยายของคนเก่าแก่ที่นี่เลยนะ
อ๋อเก่าแก่เลย ไม่เหมือนเมี่ยงคำทั่วไปอ่ะ
ใช่
เมี่ยงคำทั่วไปมันจะมีความฝาดของใบชะพูอยู่บ้าง
ใบชะพูเขาจะกลบกลิ่นหมดเลย
แต่อันเนี้ย
อ่า
เหมือนเขาเสริมกันให้แบบอ่ะกัดโดนมะนาวมะนาวก็เปรี้ยวอร่อย
อ่า
โดนพริกก็เผ็ดแบบอร่อย
ใช่
โดนถั่วก็กรอบแบบอร่อย
ใช่
โดนอันนี้ก็จะหวานหวานหน่อยโดนองุ่นก็จะเปรี้ยวมาอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง
สดชื่นอร่อยกลมกล่อมในคำเดียว
อ่า นั่นแหละนั่นแหละที่เราอยากให้แบบเนี่ยคือ signature ใครใครใครก็ต้องมาเจอตัวนี้
อร่อยจริงๆว้าวมาก ผมไม่เคยทานเมี่ยงใบองุ่นเลยนะเชฟ
ใช่
โหเปิดประสบการณ์มากอร่อยมากเลย
ใช่ครับ
โหสุดยอดเมนูต่อไปเลยครับ
อ่าเมนูถัดมานี่เลยตัวอยู่ตรงหน้าซี่โครงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้มีดอย่าใช้มีดดึงขึ้นมาอย่างนี้แบบฟลึด
ซี่โครง โอ้ยหลุดเลย
นี่ไม่มีเนื้อติดเลยนะ
โอ้โหหลุดเลยงั้นผมฉีกอย่างนี้ได้เลยนะฮะ
อ่า น่ะ
อ๋อโห
ร่อนสิครับ
สุด
ร่อนสิครับ
สุดยอดอันนี้คือวิธีการทำคือเอาไปตุ๋นเหรอครับหรือว่าอะไรฮะทำไมมันร่อนได้ขนาดนี้
เราเอาไป braise นะครับ
เบรสคือ
braise มันคือตุ๋นกับอบมาผสมกัน
หอมมาก
แล้วมันนุ่มมากนะครับ
แล้วซอสที่ทาคือซอสบาร์บีคิวป่ะครับ หรือว่า
เป็นซอสบาร์บีคิวสูตรพิเศษของทางร้าน
อร่อย
หน้าถัดมา
นุ่มมากมาฮะ
ตัวนี้ African chicken นะครับ
อ่า
มันคือไก่อบสไตล์แอฟริกันอ่าตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่าตัวไก่ของเราเนี่ยเราก็เอาไปหมักไวน์แดงด้วยเช่นกันนะครับ
อืม ครับ
signature ของเขาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟกับตัวซอสพริกที่มีความเผ็ดนะครับ กล้วยนี่ร้อนนิดนึงนะครับ
อืม ไก่หอมมากเลยครับอืมแล้วไก่ก็คือเขา
ใช่
ทำมาได้ดีมากตอนแรกผมแอบกลัวว่าจะแห้ง
แห้ง
นี่ผมทานตรงอกเลยนะขนาดตรงอกยังไม่แห้งเลยนุ่มมากอร่อยมากโอ้โหยอดมาก
ใช่ ใช่
โหเชฟวันนี้ขอบคุณเชฟปิ๊กมากฮะ
ขอบคุณมากเลยครับยินดีครับ
ที่มาแนะนำอันนี้คือ signature ของที่นี่
ใช่เลย
แล้วเมื่อกี้ที่เราพูดกันก็คือเป็นเซตของวาเลนไทน์
ใช่ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็จริงๆที่นี่เขาคือใจดีมากนะฮะแจก gift voucher นะครับสามรางวัลนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่ากฎกติกาเป็นยังไงไปดูใน Facebook หรือ ไอ จี ของหนีเที่ยวกันตอนนี้ผมกับเชฟปิ๊กนะครับขอดื่มด่ำบรรยากาศก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ
เขาไม่ใช่มนุษย์โลก
<laughs> มนุษย์ดาวอังคาร
เขาเป็นเอเลี่ยนมนุษย์ดาวอังคารที่มาจุติอยู่ใน
เก่งมากอ่ะ
ในโลกใบนี้นะครับ
สวยมากเลยครับ
นะครับ
นี่ภาพวาดเหรอครับอยากรู้ราคาเท่าไหร่มาดูเอา
นี่ อ่ามาดูเอาเอง
อ่านี่มีมีไปบอกอยู่
ฮะ
สวัสดีครับ
ผมสั้นนะครับ
ครับผม
อาจารย์พอมีเวลาว่าง <laughs> วาดรูปให้หน่อยไหมผมจะไปขายต่อ
เป็นไงฮะ ดูกลีบดูกลีบดอกเขาถูกไหมฮะ
โหคมมากเลยนะฮะ
อ่า เป็น artist house อะไรเงี้ย
อืม
นะ
อ่าปุ๊บอ่าหลุดไปเลย ผมบอกให้ผู้กันหลุดไม่ได้ให้คุณหลุดไป